คุณดู ถ้าคุณคุยผมไม่ดีผมไม่จ่ายให้คุณ
จ้ะ
เราคุยกันนะ
พี่ก็เป็นคนดีได้นะ
อ๋อ
เสียงนิ่มนวลนะ
โอ้
พอเงียบเสียงแล้ว พูดแบบเสียงดี
ผมเป็นคนดีไหมป้า
ๆก็ดีเนี่ยไม่ใช่แบบเต็มที่เต็มที่ไม่ใช่อย่างนั้นเลย
อ๋อไม่ใช่จำไว้นะผมไม่ใช่คนชั่วนะใช่ไหมป้า
ใช่
แล้วผมรูปหล่อไหมป้าผมรูปหล่อไหม
ก็หน้าตาค่อนข้างดี เนี่ยพี่พูดกับหนูยังสง่างามเรียบร้อยนะ
โอ้ยเดี๋ยวผมจัดการให้นะมือนี้นะ
เงินหนูหายไปเนี่ย
เดี๋ยวผมหาให้นะ
ชีวิตบ้านหนูนะ
500 เลยให้500เอา500 คืนมาดิ
ขายเต็มบ้านเลยเลี้ยงหมูเยอะเจ๊จุกเจ้าสนานศักนิน
รัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
ไม่เป็นไร
เนี่ยหนูยังมีชิ้นนี้เลยพ่อแม่ซื้อให้เนี่ย
ชี
วิตบ้านหนูดี
เดี๋ยวมือนี้ผมเลี้ยงเลยนะ
แล้วเงินคืนหนูมานะ เดี๋ยวพี่โนจะถามอ่ะ
เออพี่โนมาให้ 500
พี่โนเป็นตำรวจไง
ไม่ผมไม่ได้เอาไปนะป้า
เอาที่มีคนเอาไปเนี่ยก็พี่นั่นแหละ
เอาตั้งงานโทษกูเอาซะงั้นกูไม่รู้เรื่องเลย
พี่
เขาหล่อไหมเจ๊ว่าเขาหล่อไหม
ดีแล้วมันจะมาว่าไม่ได้
แล้วเขาหน้าตาดีไหมคะ
เขาสวย
ก็ใช้ได้
นะพอใช้ได้นะจิตใจดีเนาะ
พี่หนูจะส่งให้พี่เยอะเลย
จ้าจ้า
ให้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
จ้าสาธุนะป้านะ
นี่หนูรอยพับไว้นี่หนูจำได้เลยนะ นี่รอยเจ๊พับไว้เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่
ชีวิตจริงเจ๊บ้านดีมากขายของเต็มบ้านเลย
ใช่ของเจ๊มีตังค์แล้วเนาะ
โอ้ยวันนึงเป็นหมื่นๆเลย
โอ้เยอะแยะ
เจ๊
เลย